สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะมาตกแต่งนะคะ ต้นรวยไม่เลิกนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นรวยไม่เลิกนะคะ ที่ต่ายปลูกในกระถางไว้นะคะ นี่กระถางใบเล็กๆแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะไม่ชอบให้ต้นรวยไม่เลิกเนี่ยใบยาวแบบนี้นะคะ เนี่ยใบยาวเฟื้อยแบบนี้นะคะ หลายๆคนไม่ชอบนะ แต่ถ้าใครชอบเนี่ยก็คือสามารถที่จะปล่อยเขาไว้ได้เลยนะคะ โดยส่วนตัวต่ายแล้วเนี่ยต่ายชอบให้ใบเขาสั้นๆเล็กๆน่ารักนะคะต่ายจะชอบแบบนั้นมากกว่านะ ซึ่งถ้าใครชอบให้ใบสั้นๆนะคะ ไม่ยาวเฟื้อยแบบนี้วิธีการง่ายมากค่ะ เตรียมกรรไกรมานะคะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ วิธีการแค่นี้เลยนะคะ ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ตัดได้เลย ตัดได้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาจะงอกมาใหม่นะคะ ต้นไม่ตาย ใบไหนยาวๆ ใบไหนไม่สวยนะคะ ตัดได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ใบนี้โอ้โหยาวมาจากฝั่งนี้เลยนะคะ แต่ชอบให้ใบเขาสั้นๆเล็กๆนะคะ น่ารักดีนะคะ เนี่ยอันไหนที่รู้สึกยาวๆนะคะ ตัดได้เลย จะตัดแบบเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะให้เขางอกออกมาใหม่นะ พอเขางอกออกมาใหม่เนี่ย เขาก็จะเป็นใบสั้นแล้วค่ะ เขาจะไม่ยาวเลื้อยแบบนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวแบบนี้นะคะ ต่ายไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ย คือปล่อยได้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องตัดเนาะ อันนี้แล้วแต่คนนะคะ บางคนอาจจะชอบสั้นชอบยาวไม่เหมือนกันนี่นะคะ ตัดเกือบหมดเลยแหละ เพราะว่าให้เขางอกออกมาใหม่ ไม่ตายนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ รวยไม่เลิกเนี่ยคือเขาทนทานมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็จะงอกออกมาใหม่เองนะคะ โอ้ มีโขดด้วยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนนี่ค่ะ โชว์โขดแบบนี้นะคะ สวยมากเลยเนี่ย โขดเขานะคะ หัวเขานะ โห ทางนี้โขดใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ โขดใหญ่แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะ อ่า ชอบให้เห็นโขดนะคะ ชอบใบสั้นๆ ใบยาวแล้วบังโขดหมดเลย มองไม่เห็นโขดเลย โชว์โขดสวยๆนะคะ อ่า แต่ก็จะตัดให้เหลือประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเขางอกออกมานะคะ ใบเขาก็จะไม่ยาวเฟื้อยเหมือนกับที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้ใครเสียดายนะคะ หรือว่าใครอยากจะขยายพันธุ์ต้นรวยไม่เลิกต่อวิธีการง่ายๆมากๆเลยนะคะ เนี่ย ต่ายก็ได้ทำวิธีการขยายไว้แล้วนะคะ ใช้ใบค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือตัวที่ต่ายตัดเมื่อกระถางก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบนะคะที่เราตัดทิ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ไม่ต้องทิ้งไปไหนเลยค่ะ นี่ใครอยากจะขยายนะคะนำมาวางได้เลยค่ะ ทุกคนวางไปในดินอย่างนี้ได้เลย วางเฉยๆแบบนี้ค่ะ กดๆไปนิดนึง เนี่ย วางอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่ายจะวางให้ดูอีกใบหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ วางแบบนี้ได้เลย เนี่ยแค่นี้เองค่ะ วิธีการขยายต้นรวยไม่เลิกนะคะ แต่ว่าเขาจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะ สักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เขาถึงจะเอ่อเกิดต้นเล็กๆให้เราเห็นนะคะ นี่ก็คือเป็นใบที่ต่ายได้วางไว้แล้วนะคะ วางไว้เฉยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รากงอกออกมาแบบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ นี่ เขาก็มีลูกน้อยนะคะ ขาวๆเนี่ยแล้วก็พร้อมกับรากนะคะ เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ วางไว้เฉยๆแบบนี้เลยนะ วางไว้บนดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะสำหรับการวางใบรวยไม่เลิกนะคะ อ่า ทางนี้ก็มีขาวๆงอกออกมานิดนึงค่ะทุกคน อันนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ นี่แต่บางใบนะคะ เขาก็จะมีลูกออกมาเล็กๆให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือต้นรวยไม่เลิกนั่นเองนะคะ ดูสิคะใบเหี่ยวขนาดนี้นะ แต่ว่าเขาไม่ตายนะคะ เขายังสามารถออกลูกหลานได้นะคะ ทุกคน นี่ใบนี้เหมือนกันนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้เลยนะคะ รวยไม่เลิกนะคะ อันนี้ออกไหม อ่า นี่ค่ะ โอ้ดูสิคะ ใบขาดขนาดนี้นะคะ ใบขาดอย่างนี้ไม่ตายค่ะ ยังสามารถขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ อ่า เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตออกมานะคะ คืออยากจะบอกว่าวิธีการขยายพันธุ์รวยไม่เลิกเนี่ยนะคะ ง่ายมากๆเลยแค่นำใบนะคะ ที่เราตัดทิ้งเนี่ยมาวางแบบนี้ได้เลยนะคะ ง่ายสุดๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็พอเขางอกออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็นำไปปลูกได้นะ เตรียมดินหากระถางเล็กๆมาเลี้ยงดูเขาก่อนนะคะ อ่า โอเคค่ะ แล้วต่ายจะให้ดูกระถางที่ต่ายเคยตัดเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ จากที่ใบยาวเฟื้อยนะ จากที่ใบยาวเฟื้อยเหมือนในกระถาง เอ่อ สีน้ำตาลใบนี้เลยนะคะ แล้วต่ายก็ตัดนะ ใบเขาก็สั้นลงค่ะ เนี่ยใบใหม่งอกออกมาก็คือสั้นลงไม่ค่อยยาวเฟื้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหม่งอกออกมาก็จะเป็นใบเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ลองทำตามกันดูนะคะทุกคน อ่า ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักไหมลี่
น่ารักค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย <laughs> ปันจ